สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ Sweden จ้า เอาวิวของทะเลสาบที่ประเทศ Sweden มาให้ดูกัน น้ำก็จะใสเลยจ้ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำทะเลเด้อจ้ะ เป็นน้ำจืด เป็นทะเลสาบน้ำจืด ทะเลสาบอันนี้ก็ค่อนข้างกว้างอยู่จ้ะ ยาวเป็นรูปทรงยาวๆ แล้วมันก็จะมีทางไปรอบของทะเลสาบอันนี้แหละจ้ะ อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นเมืองโนร์เชอปิง เมืองที่เราอยู่เป็นเมืองยูจ้ะ แต่ว่าตรงที่เรามาเที่ยวนี่เป็นเมือง Karlsborg น้ำตรงไหนที่ลึกๆมันก็จะเขียวสวยดีจ้ะ เคยมาอยู่ครั้งนึง เอาเรือมากัน เอาเรือมาทางทะเลมาจากเมืองยูแล้วก็ขับมาที่อุ้มบอยเออจ้ะ เป็นเกาะ ก็มาจอดเรือตรงเกาะ วางทุ่นแล้วก็นอนกันในเรือคืนนึง บรรยากาศก็ดีๆจ้ะตอนหน้าร้อน น้ำมันใสน่าเล่น แต่ว่ามันเย็นหน่อยนึงอะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้เล่น แค่มานอนชมวิวเฉยๆจ้ะ แล้วทีนี้ปีนี้ไม่ได้ไปเลย ลมมันแรง วันไหนหยุดตรงกันกับลมแรงเบิ่ง อันฝนตกเบิ่งอะไรเบิ่ง ก็เลยไม่ได้ออกเรือไปเที่ยวกันเลยจ้ะ แผนกันไว้ว่าจะขับเรือไปเที่ยวล่องแก่งกันแบบ ก็ไม่ถึงกับล่องแก่งผจญภัยอะไรขนาดนั้นนะ มันจะมี เขาจะเรียกอะไรเนาะ เรียกแม่น้ำที่คนขุดขึ้นด้วยมือจ้ะ เป็นพวกทหารพวกเชลยน่ะที่มาขุดกัน เป็นแม่น้ำที่ยาวมากๆจ้ะ เป็นคลองที่ยาวมากๆ เขาเรียกว่าเยอตะคานอนจ้ะ เยอตะนี่เป็นชื่อ คานอนก็คือแม่น้ำนั่นแหละจ้ะ คลองนั่นแหละ <laughs> เรียกว่าคลอง ก็เลยไม่ได้ไปกันจ้ะปีนี้ ก็เลยถามพี่อ้วนว่า ฉันเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาลงในบ้านฟ้าเนาะ เขาไปเดินเที่ยวกัน ไปเดินชมธรรมชาติ ไปเดินออกกำลังกายกันน่ะ เขาไปตรงไหนกันเฮ้ออะไรเงี้ยนะ ที่ว่ามันจะไปทะลุตรงที่เราเคยเอาเรือไปจอดกัน แกก็เลยค้นหาใน Google โอ้ Google นี่ดี รู้ทุกอย่างจ้ะ อากูรู้ทุกอย่าง พอแกค้นหาแล้วแกก็โอเค แกก็เลยพามาจ้ะ แกก็ไม่เคยมาคือกันได้ในตรงนี้ ขนาดแกเป็นคน Sweden แท้ๆแกยังไม่เคยมาเลย ก็พากันมาตรงนี้จ้ะ แต่ว่าแกนั่งรออยู่ในรถ วันที่มาเดินก็อากาศค่อนข้างหนาวจ้ะ ตอนถ่ายคลิปนี่มีคนที่เขามาเดินอยู่ด้วย เขามาถ่ายคลิปด้วย ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้พูด ก็เลยมาอัดเสียงใส่ทีหลังเอา บางทีมันก็หมดคำ หมดคำสิเว้า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแหละจ้ะ บางทีก็ตัน เราก็พูดไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายไปแค่คลิปเดียว สองคลิป ไปมุมไหนก็ถ่ายจ้ะ เพราะว่าที่ Sweden หน้าหนาวนี่ไม่มีที่ไหนสวยแล้ว ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้ว ต้นไม้ก็เป็นดำๆ มันก็เป็นบรรยากาศมันก็ไม่น่า มันก็ไม่สดใสแล้วนะจ๊ะ หน้าหนาวนี่ มืดครึ้ม มีแต่มืดกับครึ้มกับอึมครึม บรรยากาศคือซึมเศร้ามากๆ พาให้คนเป็นซึมเศร้าง่ายๆจ้ะ เพราะว่าแสงแดดจะมีน้อยมาก กว่าแดดจะออกก็สาย ถ้าวันไหนอากาศครึ้มก็คือไม่ได้เห็นแดดเลยจ้ะ บางทีเป็นอาทิตย์ไม่ได้เจอแดดเลย วันนี้ที่มาก็ยังมีแสงสว่างอยู่ แต่ว่าไม่มีแดด ถ้ามีแดดคือจะสวยเนาะ อันน้ำทะเลนี่คือจะเขียวงาม ก็จะเป็นสีเขียวมรกตเลยจ้ะ ตรงที่มาเดินนี่มันก็เป็นโขดหินสูงๆเลยจ้ะ เป็นเขา มันก็สวยดีอีกแบบหนึ่งเนาะ ดีกว่าไม่มี <laughs> ดีกว่าไม่มีที่ไป ดีกว่าไม่มีที่ไป อันขับรถมาจากบ้านก็จะประมาณ 50 กิโลเมตรนี่แหละจ้ะ มาตรงนี้ แต่ว่าถนนหนทางเขาดีเนาะ มันก็เลยไม่รู้สึกว่าไกลสักเท่าไหร่ แล้วก็นั่งรถมาด้วย คุยกันมาด้วย จับกล้องถ่ายรูปมาด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าก็ใกล้ๆเอง ก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคำนวณเป็นกิโลเมตรก็ไกลพอสมควรจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า